โยมมาร่วมทำบุญในวันนี้ รวมทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงิน 54,734 บาท 25 สตางค์ ขออนุโมทนาสาธุ ใจรับพรเด้อ หลวงตาใช้พรก่อนจะไปนอน หลวงตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรม ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคิดดีทำดี ขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงาม คือความสุขทางกาย สุขทางใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เจริญในหน้าที่การงาน ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่ สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เหลือกินเหลือใช้ เหลือใช้สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
ไป นอนหลับฝันดีเด้อ ตื่นดึกลุกเช้าเด้อ
ใครโทรมาเนาะ นานาโทรมาแล้ว ขออนุญาตนะ พานานาโทรมา
ครับพี่น้องที่เคารพครับ วันพรุ่งนี้นะครับ หลวงตาจะนำปฏิบัติธรรมตั้งแต่ตี 3 ครับ เวลา 6 โมงครึ่งนะครับ หลวงตาท่านจะเดินบิณฑบาตบริเวณ อบต. ของเรานี้นะครับ ท่านไหนที่อยากจะใส่บาตรหลวงตาต้องมาแต่เช้าครับ 6 โมงครึ่งหลวงตาเดินออกบิณฑบาตแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนมาไม่ทันนะครับ เราทาง อบต. ได้นิมนต์พระจากวัดต่างๆ ในเขตตำบลพระกลางทุ่งทั้ง 13 วัด วัดละหนึ่งองค์นะครับ 13 องค์ ท่านก็สามารถที่จะมาใส่บาตรพระ จากตำบลพระกลางทุ่งทั้ง 13 รูปที่จะมาเจริญพุทธมนต์ในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่หลวงตาท่านจะออกบิณฑบาตก่อน 6:30 น.หลวงตาจะออกบิณฑบาตแล้วนะครับ ดังนั้น ท่านไหนที่อยากจะใส่บาตรหลวงตา ให้มาแต่เช้านะครับ 6:30 น.ให้มาถึง บริเวณอบต.หลวงตาจะเดินบิณฑบาต เสร็จแล้วเสร็จเลยนะครับ ถ้าท่านไหนมาไม่ทันก็ใส่บาตรพระในเขตตำบลเรานะครับ ในเวลา 7 นาฬิกานะครับ เราจะ นิมนต์พระจากทุกวัดในเขตตำบลพระกลางทุ่งเนี่ย 13 รูป มา 6:30 น.พระก็จะมาถึงเนี่ยเราจะ เจริญพุทธมนต์แล้วก็ตักบาตรเวลา 7 นาฬิกานะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งญาติธรรมพุทธศาสนิกชนได้รับทราบที่จะ
สำหรับ ข้าวของ ข้าวน้ำโภชนาหารจะเป็นข้าวสุกข้าวสวยก็ดีให้ใส่ถุงพลาสติกมาเด้อเวลามันล้นบาตรเทออกมันจะไม่ต้องเลอะเทอะ หน้าขบหน้าฉันเด้ออาหารก็เหมือนกันใส่ถุงพลาสติกมาเป็นผลหมากรากไม้ก็เช่นกันป้อนปอกก็ใส่ถุงพลาสติกเด้อเวลาออกมันจะน่าดู น่าขบน่าฉัน ถ้าข้าวสุกข้าวสวยถ้าเราไม่ใส่ถุง มันล้นบาตรเราเทใส่บางทีมัน ตกไปในเข่งในนั้นมันก็จะเลอะเทอะมันดูไม่น่าอยากจะคบจะฉัน
ใช้เด้อปูแต่เสือธรรมดาพอ
ใส่ถุงพลาสติกทุกอย่างเด้อ จะน่าขบน่าฉันน่าอยู่น่ากิน
ตาท่านไม่ ใช้เนาะใช้แต่
เป็นข้าวสวยข้าวเหนียวก็ใส่ถุงนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายออกจากบาตรจะได้ง่ายจะได้ไม่ต้องเลอะนะครับแล้วก็ห้ามนำปัจจัยเงินใส่ในบาตรหลวงตาแล้วก็ หลวงพี่ด้วยนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับวันนี้ญาติธรรมเยอะมากเลยครับ ครับ แล้วก็กระเป๋านะครับ พวกกระเป๋าตังค์ พวกวัตถุมงคลนะครับ อย่านำมาถวายหลวงตา อย่านำมาให้หลวงตาเคาะนะครับเนาะ ครับผม หลวงตาท่านให้พรโดยการเคาะศีรษะเราก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะครับเนาะ อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเรานะครับ ทุกอย่างเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านอีกครั้งครับผม
คือซื้อขนมมาฝากเอื้อยเด้อ เพื่อเอื้อยเด้อ เพิ่นมีจักองค์มื้อ
มื้อนี้ใส่บาตรจักองค์เนาะ
12 องค์ครับ
12 เหรอคะ
ครับ เขาก็ยังถ่ายไปเรื่อย อันพรุ่งนี้นะครับ กี่รูป
15 ครับ 15
ใส่บาตร 15
จะได้เตรียมของมาถูก
15 องค์นะคะ
เอาลูก
จับเนี่ย จับ จับเนี่ย จับเนี่ย จับเนี่ย
เขียว เจ๊เขียว กล้องค่ะ